ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันหกร้อยห้าสิบหก สามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด บทที่ สามพันหกร้อยห้าสิบหก สมิธกล่าวอย่างเขินอาย ฉันรู้ว่านี่มันฟังดูแปลกๆ แต่ตอนนี้ฉันไม่คิดว่าจะมีวิธีใดที่ดีไปกว่านี้แล้ว ทำเนียบขาวได้มอบศึกใหญ่เช่นนี้ให้แก่เรา และเราไม่สามารถประกาศความล้มเหลวได้ในเวลาไม่ถึงวันจริงไหม ถ้าเป็นเช่นนั้นในสายตาของทำเนียบขาวอะไรคือความแตกต่างระหว่างทุกคนกับกองขยะ รักเกอร์สอยากจะร้องไห้แบบไม่มีน้ำตาเขาโพล่งออกมาว่า สมิธ เราทุกคนล้วนเป็นนักวิทยาศาสตร์ ปล่อยให้นักวิทยาศาสตร์ทำเรื่องอภิปรัชญาแบบนี้พวกเขาไม่เป็นมืออาชีพเลย สมิธกล่าว ช่วยไม่ได้คุณทำได้เพียงบังคับตัวเองให้ทำ ไม่อย่างนั้นคุณจะทำอย่างไร ในเวลานี้นักวิจัยที่มีใบหน้าเอเชียคนหนึ่งได้รวบรวมความกล้าพูดออกมาว่า คุณรัตเกอร์ส ฉันขอแนะนำว่าทางที่ดีควรไปจินหลิงเพื่อทำการตรวจสอบสถานที่จริง จากนั้นนำตัวอย่างสิ่งแวดล้อมชุดหนึ่งกลับมาทำการวิจัย เช่น อากาศของที่นั่นดินน้ำใต้ดินน้ำผิวดินและปริมาณน้ำฝนเป็นต้น เมื่อเห็นเขามีใบหน้าแบบชาวเอเชีย รักเกอร์สจึงถามด้วยความสงสัยคุณเป็นคนหัวเซี่ย ไม่ฉันเป็นคนญี่ปุ่น รักเกอร์สถามอีกครั้งว่า คุณคิดว่าการไปพื้นที่ท้องถิ่นเพื่อตรวจสอบนั้นยุ่งยากไหม ชายคนนั้นตอบกลับด้วยสีหน้าจริงจังว่า ก่อนที่ฉันจะอพยพมายังสหรัฐอเมริกา ฉันได้ทำการวิจัยและพัฒนาจุลินทรีย์ในญี่ปุ่นมาหลายปีแล้ว ในขณะนั้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นกำลังเฟื่องฟู ทุกสาขาอาชีพต่างเลียนแบบผลิตภัณฑ์ชั้นยอดเพื่อไล่ตามต่างประเทศให้ทัน ไม่เพียงแค่รถยนต์เลนเหล็กยารักษาโรคแม้แต่วงการผลิตไวน์ก็ไม่เว้น ว่าแล้วชายคนนั้นยังคงอธิบายต่อไป ในตอนนั้นโรงบ่มไวน์หลายแห่งในญี่ปุ่นมอบความไว้วางใจให้เราช่วยวิจัยและพัฒนาย้อนกลับวิสกี้ของยุโรปกับอเมริกาและเหล้าเหมาไถของหวาเซี่ย จากนั้นเราก็ดำเนินการเลียนแบบ วิสกี้ตะวันตกนั้นง่ายมากเราก้าวหน้าอย่างรวดเร็วใช้เวลาไม่นานวิสกี้ญี่ปุ่นก็เหนือกว่าวิสกี้ยุโรปกับอเมริกา คุณภาพและรสชาติล้วนเหนือกว่าผลิตภัณฑ์ของยุโรป ทั้งยังได้รับส่วนแบ่งการตลาดจำนวนมาก แต่มีเพียงเหล้าเหมาไถของหวาเซี่ยเท่านั้นที่ไม่สามารถเลียนแบบได้ รักเกอร์สถามเขาว่า ทำไม มีสถานที่พิเศษอะไรเกี่ยวกับเหล้าเหมาไถงั้นหรือ มันพิเศษจริงๆ นักวิจัยชาวญี่ปุ่นคนนั้นอธิบาย เราใช้กระบวนการเดียวกันในการทำวิจัยและพัฒนาย้อนกลับเหล้าเหมาไถกลับพบว่ารสชาติเลวร้ายกว่ามาก ต่อมาเราถึงได้รู้ว่าในหวาเซี่ยมีโรงบ่มไวน์ท้องถิ่นหลายแห่งที่พยายามเลียนแบบเหล้าเหมาไถแต่ทั้งหมดล้วนจบลงด้วยความล้มเหลว สาเหตุเหล่านี้ลึกลับมากกระบวนการเดียวกันวัสดุเดียวกันและสูตรเดียวกัน แต่มีเฉพาะสถานที่ของเหมาไถเท่านั้นจึงจะสามารถผลิตเหล้าเหมาไถรสชาติแบบนั้นออกมาได้ หากออกจากสถานที่แห่งนั้นแม้ว่าการเลียนแบบจะคล้ายคลึงกันแต่ก็ยังคงขาดจิตวิญญาณบางอย่างไป รัตเกอร์สถามอย่างเร่งรีบ สุดท้ายแล้วพวกคุณพบหรือไม่ว่าปัญหาอยู่ตรงไหน พบแล้ว อีกฝ่ายอธิบาย ต่อมาเราได้ศึกษาจุลินทรีย์ในไวน์ที่อยู่ระหว่างกระบวนการผลิต พบว่าจุลินทรีย์จากข้าวหมักไวน์ที่เราใช้แตกต่างจากข้าวหมักไวน์ท้องถิ่นของเหมาไถ ถึงแม้ว่าเราจะแอบเอาข้าวที่ใช้หมักเหมาไถออกมาอย่างเงียบๆแล้วนำกลับไปเพาะปลูกที่ญี่ปุ่น แต่ก็ยังคงไร้ผล หลังจากหยุดชั่วคราวอีกฝ่ายก็เสริมว่า ในที่สุดเราก็ได้ข้อสรุปว่าเหล้าเหมาไถบริสุทธิ์สามารถกลั่นได้เฉพาะในสถานที่ของเหมาไถ ในสภาพแวดล้อมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพวกเขา ที่ซึ่งสภาพภูมิอากาศระดับความสูง ความชื้นและแหล่งน้ำในท้องถิ่นล้วนมีบทบาทที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งแต่มีความสำคัญมาก ฉันเข้าใจแล้ว รัตเกอร์สกัดฟันพูด ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะลึกลับมากจริงๆ หลังจากพูดจบรัตเกอร์สถามเขาอย่างชื่นชม คุณชื่ออะไร ทำงานให้กับบริษัทไหน อีกฝ่ายรีบโค้งคำนับอย่างตื่นเต้นแล้วกล่าวว่า ฉันชื่อนากามูระ จุนเปก่อนอพยพมายังสหรัฐอเมริกาฉันทำงานที่สถาบันวิจัยแห่งชาติ ต่อมาย้ายไปที่โคบายาชิฟาร์มาซูติคอลรับผิดชอบการวิจัยและพัฒนายาที่เกี่ยวข้องกับสารจุลินทรีย์ ปัจจุบันทำงานที่จอห์นสันแอนด์จอห์นสันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการวิจัยและพัฒนายาวิเศษในครั้งนี้ ฉันจะทุ่มเทสุดความสามารถและฉันจะทำให้ดีที่สุด โคบายาชิ ฟาร์มาซูติคอล รัตเกอร์สถามด้วยความประหลาดใจ นั่นคือโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลที่ถูกจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอลควบรวมกิจการใช่หรือเปล่า ใช่ นากามูระ จุนเปพยักหน้าทันที ต่อมาโคบายาชิฟาร์มาซูติคอลได้เลิกพัฒนายาที่เกี่ยวข้องกับสารจุลินทรีย์และเปลี่ยนเป็นยาคัมโปครบวงจรฉันจึงจากมา ดี รัตเกอร์สพยักหน้าพลางกล่าวว่า ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นคุณฟอร์มทีมออกเดินทางไปยังหวาเซี่ยเพื่อทำการตรวจสอบและวิจัยทันที ไปดูว่าทำเลที่ตั้งของจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอลมีอะไรพิเศษบ้าง อีกอย่างให้ทดลองผลิตยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนในพื้นที่ดูว่าจะได้ผลหรือไม่ บทที่ สามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อได้ยินว่ารัตเกอร์สขอให้ตัวเองนำทีมไปสืบสวนและวิจัยยังหวาเซี่ย นากามูระจุนเปรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเขาตกลงโดยไม่ลังเลยืนตัวตรงราวกับทหารโค้งคำนับแล้วกล่าวว่า คุณรัตเกอร์สโปรดวางใจฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วง รัตเกอร์สพอใจกับทัศนคติของนากามูระจุนเปเป็นอย่างมากเขาเอ่ยว่า รอหลังจากที่คุณถึงหวาเซี่ยแล้วต้องให้รายละเอียดที่ชัดเจนทั้งหมดกับฉันอย่าปล่อยเบาะแสใดๆไป นากามูระจุนเปพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่ากล่าวโดยไม่ลังเล ผู้ใต้บังคับบัญชาจะทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ นากามูระจุนเป เดินทางมาสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาหลายปีแล้ว แม้จะทำงานหนักมากแต่เนื่องจากเขาเป็นคนเอเชียอยู่ในทีมที่ผู้นำเป็นคนยุโรปและอเมริกาจึงไม่เคยได้รับความสนใจ ดังนั้นเขาจึงไม่มีโอกาสได้รับการส่งเสริม ด้วยอายุที่มากขึ้นในช่วงสองปีมานี้นากามูระจุนเปจึงเริ่มกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง รายได้ปัจจุบันของเขาในสหรัฐอเมริกาจะบอกว่ามากก็ไม่มาก แต่จะบอกว่าน้อยก็ไม่น้อย เนื่องจากภรรยาของเขาซึ่งเป็นกุลสตรีญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมมาก งานประจำวันของเธอคือดูแลสามีและลูกๆอยู่ที่บ้านดังนั้นเขาจึงต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดของครอบครัวเพียงลำพัง นากามูระจุนเปมีลูกสามคน คนโตกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยส่วนน้องสองคนกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แต่เนื่องจากเด็กๆล้วนเป็นผู้อพยพครึ่งทาง ดังนั้นระดับภาษาอังกฤษของพวกเขาจึงไม่ค่อยดีนัก ในโรงเรียนสหรัฐอเมริกาเกรดเฉลี่ยถือว่าอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น โดยเฉพาะลูกชายคนโตที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัย ดังนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการเรียนมหาวิทยาลัยในอนาคตจะต้องใช้เงินอย่างน้อย สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์ต่อปี เมื่อรวมกับสินเชื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อรถยนต์ภาษีทรัพย์สินและค่าใช้จ่ายอื่นๆแรงกดดันของนากามูระจุนเปก็ยิ่งทวีสูงขึ้นดังนั้นในหัวใจของนากามูระจุนเปผู้ซึ่งอยู่ในวัยกลางคนจึงต้องการปีนให้สูงขึ้นไปเพียงเท่านั้น อย่างน้อยที่สุดภรรยาและลูกๆต้องสามารถรับมือกับการใช้ชีวิตในอนาคตและการเรียนหนังสือได้อย่างง่ายดายและไม่ลำบากใจ ด้วยเหตุนี้เมื่อสักครู่ที่เขาได้ยินรัตเกอร์สสื่อสารกับสมิธ จึงขันอาสายืนขึ้นและใช้คำพูดบางอย่างเพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากรัตเกอร์ส รัตเกอร์สพอใจในตัวเขามากจึงเอ่ยปากพูดขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมญี่ปุ่นของคุณล้วนถือกำเนิดมาจากหวาเซี่ย ฉันเชื่อว่าคุณจะสามารถใกล้ชิดแก่นแท้ของจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอลมากกว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ และด้วยใบหน้าของชาวตะวันออกเช่นคุณ หลังจากถึงหวาเซี่ยก็จะยิ่งปลอดภัยกว่าคนอื่นๆดังนั้นคุณต้องไม่ทำให้ฉันผิดหวัง หลังจากถึงหวาเซี่ยแล้วหากคุณมีความต้องการใดๆอย่าลังเลที่จะพูดออกมา ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณ ตกลงคุณรัตเกอร์ส นากามูระจุนเปกล่าวอย่างตื่นเต้น งั้นฉันจะเริ่มเตรียมการและออกเดินทางโดยเร็วที่สุด รัตเกอร์สพยักหน้าและกล่าวกับคนอื่นๆว่า พวกคุณไม่ว่าใครก็ตาม หากได้รับเลือกจากนากามูระจุนเป ต้องเชื่อฟังการจัดเตรียมและการมอบหมายของเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เขาเป็นกัปตันของหน่วยปฏิบัติการนี้และเป็นผู้บัญชาการระดับสูงเพียงคนเดียว ไหนเลยที่ทุกคนจะกล้าคัดค้านต่างพยักหน้าเห็นด้วยอย่างเต็มที่ นากามูระจุนเปเริ่มเลือกสมาชิกในทีมของตัวเองทันที ขณะที่เขากำลังเตรียมตัวเดินทางไปหวาเซี่ยอย่างแข็งขัน หัวหน้ากองทัพผู้รับผิดชอบที่นี่ได้รายงานการตัดสินใจของรัตเกอร์สไปยังทำเนียบขาวแล้ว หลังจากทำเนียบขาวทราบว่าการวิจัยและพัฒนาแบบย้อนกลับประสบปัญหาบางอย่าง ก็ได้เร่ง ซี ไอ เอ ให้พวกเขาจัดส่งตัวแทนมุ่งหน้าสู่จินหลิงทันที เพื่อพยายามรับสูตรทั้งหมดของยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนโดยตรงจากจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอล สำหรับพวกเขาแล้วยาตัวนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง พวกเขาไม่สามารถฝากความหวังทั้งหมดไว้บนเส้นทางแห่งการวิจัยและพัฒนาแบบย้อนกลับได้ และในเวลาเดียวกันที่หวาเซี่ยเมืองจินหลิง ข่าวของยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนยังคงร้อนแรงไปทั่วโลก สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้จิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอลมีชื่อเสียงโด่งดังเท่านั้น แต่ยังทำให้ยอดขายยาผงกระเพาะจิ่วเสียนพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ป่วยที่ไม่เคยใช้ยาผงกระเพาะจิ่วเสียนมาก่อน ก็มีความคิดริเริ่มในการเลือกใช้ยาผงกระเพาะจิ่วเสียนเนื่องจากความก้าวหน้าครั้งใหญ่ของยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียน และด้วยผลการรักษาอันทรงพลังของยาผงกระเพาะจิ่วเสียน ทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้ประทับใจจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอลมากยิ่งขึ้น เว่ยเลี่ยงได้ใช้ประโยชน์จากศักยภาพนี้เริ่มงานประชาสัมพันธ์ของยาเม็ดปกป้องตับจิ่วเสียนและยาผงทองจิ่วเสียน